สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่น circuit แบบใช้ร่างกายส่วนบนกันครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ Garden อโศกพระรามเก้านะครับ มีฟิตเนสสระว่ายน้ำแล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางให้เราใช้นะครับ เราก็จะใช้พื้นที่เหล่านี้นี่แหละนะฮะในการออกกำลังกาย เนื่องจากว่าหลายๆคนนะครับที่ดูอยู่เนี่ยนะครับอาจจะอยู่คอนโดเป็นคนที่อยู่ในเมือง ดังนั้น พื้นที่ส่วนกลางพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราควรจะนำมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด ไม่ว่าจะมีอุปกรณ์ออกกำลังกาย หรือไม่มีก็ตามวันนี้นะครับสามารถดูและทำตามได้เลยครับสำหรับ Circuit Training นะครับเป็นการออกกำลังกายแบบที่ผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นท่า Body Weight หรือ Weight Training รวมเข้าด้วยกันโดยที่ไม่มีการพักระหว่างเซตทำต่อเนื่องกันเนี่ยนะครับสามารถทำให้เราเผาผลาญพลังงานได้มากกว่าการออกกำลังกายแบบปกติ จะค่อนข้างเหมาะกับคนที่อยากจะใช้สิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับในการออกกำลังกายครับ สำหรับท่าแรกที่จะเล่นกันนะครับคือท่า pull up หรือว่าท่าดึงข้อนะครับวิธีการดึงข้อให้จับบาร์ความกว้างประมาณกว้างของหัวไหล่เล็กน้อยนะครับแล้วดึงขึ้นไปเราจะทำท่านี้ สิบ ครั้งครับสำหรับท่า pull up นะครับจะเป็นท่าที่ได้กล้ามเนื้อหลังนะครับเราจะเอาท่านี้ไปเป็นท่าแรกเนื่องจากว่ามีความท้าทายมากที่สุดในจำนวนท่าที่เราเล่นครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าที่เราจะได้กล้ามท้องนะครับให้เล่น hanging knee raise นะครับสามารถห้อยจากข้างบนก็ได้หรือว่าจะห้อยแบบนี้ก็ได้นะครับทีนี้ยกเข่าขึ้นมาแล้วก็ลงช้าๆใช้กล้ามท้องตลอดเวลานะครับตอนที่ขึ้นหายใจออกตอนที่ลงหายใจเข้าครับสำหรับท่า hanging knee raise มีข้อควรระวังคืออย่าแกว่งแล้วก็ให้เกร็งขึ้นช้าๆตอนที่ลงก็ช้าๆเช่นกันครับ สำหรับท่าวิดพื้นนะครับจะให้วิดด้วยความเร็วปกติเป็นจำนวนสิบครั้งครับท่านี้ได้กล้ามเนื้อหน้าอกหัวไหล่และหลังแขนครับ ท่าต่อไปที่เราจะเล่นนะครับเป็นท่าที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากเนื่องจากว่าได้กล้ามเนื้อทั้งตัวเลยและเน้นที่หัวไหล่เป็นหลักเรียกว่าท่า dumbbell swing ให้สวิงขึ้นมาหลังตรงตลอดเวลานะครับสำหรับท่า dumbbell swing นะครับจะเป็นท่าที่ใช้ก้นเป็นบานพับและมีหัวไหล่เป็นตัวยกดัมเบลขึ้นมานะครับสิ่งที่ต้องควรระวังคือหลังต้องตรงตลอดเวลานะครับตอนที่สวิงขึ้นหายใจออกตอนลงหายใจเข้าครับเราจะทำซ้ายสิบครั้งและขวาสิบครั้งครับ ท่าต่อไปเป็นท่า Mountain Climber นะครับ ท่านี้จะเป็นท่าที่จะมาปิดท้ายใน circuit ของเรา ท่านี้จะเป็นท่าที่ได้กล้ามเนื้อหัวไหล่ หลังแขน หน้าอก แล้วก็ขากับท้องครับ Mountain Climber จะเป็นท่าที่ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเยอะมาก แต่ทำให้เรามีอัตราการเต้นของหัวใจที่สูงขึ้น เป็นการช่วย burn ไขมันครับ ทั้ง circuit นี้นะครับ เราจะทำท่าละ สิบ ครั้ง จะทำตั้งแต่ ห้าถึงสิบ เซตก็ได้แล้วแต่ว่าไหวแค่ไหนนะครับ แต่ที่สำคัญคืออย่าให้มีช่วงเวลาที่เรานั่งพัก เนื่องจากว่าการที่เราขยับตัวตลอดเวลาจะช่วยทำให้เราใช้พลังงานมากขึ้นครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้นะครับเราก็ได้เล่น Circuit Training ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราก็นั่งอยู่ที่โครงการ Garden อโศกพระรามเก้านะครับเมื่อกี้เราก็ไปมาแล้วนะฮะที่จิมที่สระว่ายน้ำนะครับแล้วเราก็ไปวิ่งรอบโครงการมาแล้วก็จะเห็นนะว่าพื้นที่ส่วนกลางนะครับร่มรื่นน่าอยู่สำหรับใครที่อยู่ย่านพระรามเก้าอโศกหรือว่ารัชดาแถวๆนี้นะครับก็สามารถแวะมาดูกันได้นะครับโครงการ Garden อโศกพระรามเก้า by เอ คิว Estate ครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องโภชนาการหรือเรื่องการออกกำลังกายนะครับมาให้พวกเราช่วยแก้ปัญหากับคุณที่ Fitjunction Studio ครับเรามีทั้งหลักสูตร online training และ Personal Training สอนโดยเทรนเนอร์คุณภาพซึ่งจะดูแลแก้ปัญหาให้กับคุณโดยเฉพาะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภชนาการและก็เรื่องออกกำลังกายเพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตฟิตๆหุ่นดีได้โดยที่ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปครับ